สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้จะทำเพื่อวิเคราะห์ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานสลบนะครับ แต่หลังแต่จากการวิเคราะห์ที่ผมบอกว่าเบิ้ลเบิ้ลจริงครับ แต่มันเบิ้ลแปดแปดไม่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับเก้าเก้าอะครับ มันเบิ้ลแปดแปดเนาะแต้มเดียวเองเสียดายมากครับ ซึ่งสัญญาณเบิ้ลของ วี ไอ พี คือก็คือเจ็ดห้าศูนย์เก้าหกเบิ้ลจริงๆด้วย แต่พลาดครับ ไปเจาะเด่นผิด โอเคครับ วันนี้ฮานอย วี ไอ พี ขอแก้ตัวครับ ฮานอย วี ไอ พี หลังจากที่เบิ้ลพี่น้องล่างโอกาส วันนี้พี่น้องเลขพี่น้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมได้เด่นสองตัวนะครับ ห้าศูนย์ ครับ ชอบศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ไปจดไปตรงไหน <laughs> ศูนย์ห้าครับ ศูนย์เก้าครับ เลขพี่น้องครับ แล้วก็ สี่ห้าครับ หกห้าครับ และกันอีกสองตัวครับ เพื่อแปดมาครับ แปดเจ็ด แปดเก้าครับ หลักร้อยใส่ห้านะครับผม วันนี้คิดว่าเบิ้ลหกไอ้ว่ามันเบิ้ลมาแล้ว เบิ้ลพี่น้องล่างโอกาสที่จะพี่น้องวันนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเยอะครับ ไม่ใช่ทะลึ่งกลับไปเป็นเบิ้ลเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็กันเผื่อเผื่อไปครับ สรุปแล้วคือเลขพี่น้องหมดทุกอย่างอะเลขพี่น้อง แต่ถ้าทิ้งไอ้ถ้าหนึ่งสองมาสองสามมาหกเจ็ดมาหกห้าไอ้หกเจ็ดมา แล้วก็อะไรขาดแค่มันมีกี่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามโค้ระวังไปหกตัวแล้ว ระวังหกตัวมันก็เหลือสี่ตัวเหลืออะไรหนึ่งสองสองสาม หนึ่งสองสองสามแล้วก็หกเจ็ด สามสี่เออถ้ามาชุดสี่ตัวนั้นก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับฮานอย วี ไอ พี ขอแก้มือนะครับ ถ้าขารูดขาวิ่งจัดห้านะครับไอ้จัดศูนย์นะครับ ขอประทานโทษครับ อัดคลิปเบอร์ครับ อัดคลิปยาวเนี่ย ผมอัดคลิปตั้งแต่เย็นนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่รัสเซียอังกฤษเยอรมัน รัสเซียอังกฤษเยอรมัน สามฮานอย หนึ่งมาเร ลาวพัฒนา โอ้โห ยาวมาก ไม่เป็นไรครับ เพื่อสมาชิก เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผมทำได้ครับ <laughs> โอเคครับ ขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี ครับ ขอให้แก้มือผ่านนะครับ แต่เออพูดถึงวันนี้มันไหล พูดถึงวันนี้มันไหลอะไรเนี่ยอ๋อไม่ไหลอะไรเลย แต่ฮานอยฮานอยปกติหกบนล่างฮานอย วี ไอ พี หกฮานอยอนนอ๋อไม่วันนี้ไม่ไหลอะไรเลย วันนี้ไม่รู้จะจับอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี ครับจากช่องอาร์นิเคอีนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับ รักนะครับ ขอให้รวยๆครับ